สวัสดีครับพบกับช่องป้านางนะครับผมเนาะ ทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ ดีครับผมเจ้าที่ดีนะครับผมนะตกนิดเดียวครับผมแล้วก็ แรงไปแล้ว เจ้าที่ดีมากๆครับผม เเห็นไหมครับรอยแต่ตกไม่นักนะครับผมนะ เตะได้เซ็ตซับพอดี พอดีนะ <laughs> ตกไม่แรง
ได้พี่บ่าว
เจ้าที่ดีเจ้าที่ดี
วันนี้เลิกงานเร็วหน่อยคนงานเปียกเฉะหมดแล้ว
ทำงานแบบชุ่มเย็น
อ๋อ
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำวันนี้
สามเลิกแล้ว
วันนี้คนงานเฉะเลยจะให้เลิกแล้วสงสารลูกน้อง
เลิกเร็ว กี่โมงนี่นี่นี่กี่โมง
สามโมง
เฮียครับหักสองชั่วโมง
มันเป็นการยืดหยุ่นลูกน้องทำงานตากฝน
<laughs>
เราเป็นผู้รับเหมาเราต้องเข้าใจสิทธิลูกน้องด้วยว่าเขาทำงานตากฝน
วันนี้ก็ถือว่าอ่าสำเร็จตามเป้า
จ้าคือเราตามเป้าได้แล
อ๋อตามเป้าไม่เป็นไรถ้างั้น้อ่าตามเป้าไม่เป็นไร
ว
แต่อย่าตามพี่เป้าไปนะ
โอ้ยตามพี่เป้าไปเจ้านายตามข้า
<laughs>
ยายด้วนฝากมาทิ้ง
เขาไม่ตามพี่เป้าเพนว่าจะเอาบัวฝรั่ง
อ๋อเหรอ
จะเอาผัวฝรั่งบอก
<laughs> ดูครับ เจ้านายกับลูกน้อง
ผัวพอเงินสามแสน
สามแสน
เฮียเมื่อเช้าเฮียเพื่อนด้วนบอกหนูว่าเพื่อนบอกน้องสาวเพื่อนว่า
ขอสามแสนบ่ ค่าดองบ่
จะทำดีหรือเพื่อนว่า
ฝรั่งจะให้ทีหนึ่งสามแสน
เพื่อนว่า
โอ้
แต่ยอมนอกใจผัวเอาฝรั่งสามแสน
เออเพื่อนว่ามึงจะเอาบ่ให้ฝรั่งนอนนำหนึ่งเทื่อเพื่อนว่าให้ฝรั่งนอนนำหนึ่งเทื่อให้สามแสนเป็นยังสิบ่ให้นอนเทื่อเดียวได้สามแสน
น่าคิด เออ
ให้สิบ่เอาลูกน้องเอาหมดทุกคนนี่
อ้าว นี่ครับ อีกหน่อยผมจะขาดลูกน้องแล้วครับ
แน่นอนกันจริงครับผม
ให้เขานอนนำเทื่อเดียวได้สามแสนนี่แม่
นุ่นแฟน นุ่นแฟนเจ
ไม่เฮียแค่ให้เขานอนคืนเดียวได้สามแสน
และนี่เจ และนี่เจ้านาย
ไม่ใช่เลิกทำงานก่อสร้าง
เออ
ก็มาทำเหมือนเดิม
นะ
อ่าถูกครับ
เมียรวยแล้วว่าเจ้าเฮ็ดตลาดสิวะ
แต่พอยังด้วนแล้วก็ให้ไปแล้วว่าไปเลยหอบเขาอีกสามกระสอบ
บอกโอ้โห แน่นอนจริง วันนี้เลิกเร็วนะครับผมนะปฏิปูนเสร็จพอดีฝนตกเปียกนะ นะครับกะเสร็จตามเป้าครับผม อย่างที่ <laughs> เต่าแกบอกครับ <laughs> ดีครับผมตกไม่นักนะ ตกมาสักยี่สิบนาทีได้ครับผมแต่ว่าตกไม่มาก นิดเดียว ลง ไม่ลงนักไม่ลงตุ้มนะครับตื้อว่าเจ้าที ดีมากๆครับผม เจ้าที่คุ้มครองเลยครับผม เพราะว่าตอนคลิปของลุงเดียกับ เอฟ ซี ก็น่าเห็นอยู่นะครับผมเนาะ ว่ามันมามืด แล้วก็ตอนลุงเดียปิดคลิปก็กำลังลงเม็ดนะครับผมเนาะ ก็ลุ้นว่าอย่านักอย่านักก็ไม่นักครับผม แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเทเสร็จสับเรียบร้อย ตกพอลูกน้องคนงานพนักงานเปียกเปียกน้อยๆนะครับผมนะ พอชื้นๆไม่ถึงกับนักหมาก ขอบคุณเจ้าตีครับผมเจ้าตีดีมากๆครับผม คุ้มครองให้งานมันลุล่วงไปด้วยดี นี่ในที่ เจ๊ก็เลยใจดีนะครับผม ให้ลูกน้องกลับบ้านได้ นะครับ ส่วน เฮียช้างสีเกตสร้างบ้านนะครับเจ้านายก็บอกว่าตามเป้าบ่มีปัญหา บ่มีปัญหา นี่ นี่ ทีนี้ก็คือปัญหาของลุงเดีย เพราะตอนฝนนั่นตอนที่ว่าฝนมานะครับ ลุงเดียปล่อยนะครับ แล้วนี่คือปัญหาลุงเดียดู จับได้แต่ดีๆครับปล่อยดีๆไปพักนั้นดีๆแห้งแล้วครับ แต่นี่ปัญหาหนักไอ้ตัวนี้จับไม่ได้ตะกี้ไอ้เด็กดื้อนี่ เนี่ยเพิ่งจับได้ตะกี้นี่ครับ มาดูกับสภาพ <laughs> เละเทะตุ้มเป๊ะ นี่ อ่า ดูครับดูมันดูมัน ดูมัน อ่าดูดู อ่าอยู่นี่ดีๆอยู่นี่นะ นี่เรียบร้อยนะครับ น้องๆพนักงานไร่กองเจจำปีก็เดินทางกลับกันเรียบร้อยนะครับผมวันนี้เลิกเร็วครับผมฝนตกด้วยครับผมงานก็เสร็จตามเป้ามันก็เลยแจ๊ะเป็นธรรมดา นะครับ มันจะต่ออีกมันก็เสื้อผ้ามันก็อับชื้นเนาะ โอ้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม ไอ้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 อะไร นี่ นี่เดินทางกลับกันเรียบร้อยแล้ว ก็เจ้านายบอกว่าตามเป้าก็กลับได้ไม่มีปัญหาครับผมวันนี้ ยังไง เอายังไง ไปเละมาจากไหน ไม่รู้เลยว่าหน้าฝนไม่หน้าฝนฝนตกหรือแดดออกไม่สน ลุยเล่นอย่างเดียว อย่างฝนอย่างน้ำจอบ มันสุดจริงๆ อืม สุดนะอย่านะอย่านะนี่นี่นี่ อย่านะ เนี่ยต้องซ่อนครับผมเนี่ย เนี่ยเริ่มแล้วครับพอเริ่มเห็นมือลุงเดียยกมือนี่เริ่มยึดเลย ไม่งั้นไม่กลัวครับ ไม่งั้นไม่กลัว โดนไปสักตุ๊กสักตัวครับทีนี้ ต้องซ่อนกันนะครับเผื่อให้เขารู้ สวัสดีครับน้องนาย เดินสำรวจ นะครับ เอ๊ะพ่อแม่ เอฟ ซี จากทางไหนมาอีกเนาะรถคันนี้ อ๋อ เอฟ ซี ที่มารอบนึงแล้วนะครับรู้สึกว่าตอนเช้า พอดีน้องปักพ่อนนะครับ อยากเจอน้องก็ตอนเย็นมาอีกครับผม <laughs> น่ารักครับ
บอกว่าได้อะไร
เอฟ ซี มากัน รู้สึกว่าตอนเช้ามารอบแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
<laughs> ผมว่าอยู่ผมจำ
มาแล้วตามมาอีก
โอ้รอบนี้เอา
ไปไปไปสวนทุเรียนมา
อ๋อเอา
ก็เลยกลับมาอีกรอบ
ครับผมโอ้น่ารักครับผม
เอาทุเรียนมาให้น้อง
มาจากไหนกันนะครับผม
อ่ามาจากกาฬสินธุ์ค่ะ แต่ว่าพวกหนูมาจากเชียงใหม่อีกทีนึง
อ๋อ มาจากเชียงใหม่แล้วก็
บ้านบ้านยายอยู่กาฬสินธุ์
อ๋อไปกาฬสินธุ์แล้วก็มานี่
ใช่ค่ะ
แล้ว รอบเย็นนี้ก็มาอีก
อ่ามาแล้วก็เอาทุเรียนมาให้น้อง
<laughs> ตอนเช้ามาไม่ได้เจอน้องกันเนาะโอเคครับผมอ๋อรอบนี้เอาทุเรียนมาฝาก ลูกหนามลูกหนาม
ไป ต้องเตรียมกลับกัน
โอเคครับผม เอฟ ซี นะครับผมนะตอนเช้าแกมารอบนึงแล้วครับผม <laughs> พอดีน้องนอนพักผ่อนนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมนะ ฝากติดตามช่องป้านางทีมหลังบ้านนะครับลุงเดียบ่าวโทนแล้วก็ป้าวันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม